เขาฝากมาบอกว่าอะไร เขาฝากมาบอกว่า คุณนั้นช่างมีความรัก ช่างเป็นมิตรภาพที่บริสุทธิ์ มีความรักมั่น รักเดียวใจเดียวอย่างจริงจังและจริงใจ เขามองเห็นคุณคือแรงบันดาลใจ คือความหวังของชีวิต คุณคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เขานั้นได้มีชีวิตอยู่ ได้ทำในสิ่งที่รัก ได้ทำในสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวัน ก่อให้เกิดความสุขภายในหัวใจอยู่เสมอๆ เขารู้สึกว่าคุณคือรักแท้ และเขาสัมผัสได้ถึงหัวใจอันบริสุทธิ์ของคุณ และรับรู้ในความรู้สึกของตนเองแล้วว่า คุณอาจจะเป็นคู่แท้ของเขา เขาอยากจะปรับความเข้าใจกับคุณในเรื่องราวอดีตที่เคยทะเลาะ ที่เคยไม่เข้าใจกัน ที่เคยหมางเมินกัน หรือแม้กระทั่งในปัจจุบันนี้ หากมีการห่างไกลกัน เหินห่างกัน เขาอยากจะปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ